สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะก็มีศิลปวัฒนธรรมของชาว thai หลากหลายเชื้อชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาว thai ทรงดำชาว thai พวน thai เวียง thai มุสลิม ชาวมอญชาวจีน รวมไปถึงชาวกะเหรี่ยงชาวกะหร่างด้วยนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมของเขาก็หลากหลายเยอะแยะจริงค่ะ และที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็มีช่างสิบหมู่ฝีมือดีมากมายเช่นกันค่ะในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูศิลปวัฒนธรรมของชาว thai ทรงดำกัน และชมพิธีการเปิดงานกันก่อนค่ะ
thai ทรงดำนะคะมาตั้งสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีเนี่ยมีประชากรทั้งหมดประมาณ สี่แสนนะคะแล้วก็มีประชากร สี่สิบ จังหวัด เหนือเหนือสุดก็ เลยนะคะใต้สุดก็สุราษฎร์ธานีแต่เมืองแม่คือเพชรบุรีมาอยู่ที่นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็กระจายลงภาคใต้ขึ้นไปทางภาคเหนือค่ะถึงสี่สิบจังหวัดค่ะ
เพชรบุรีเป็นเมืองเป็นเมืองหลักของ thai ดำเลย
อ่าเป็นเมืองหลักของ thai ดำโดยเฉพาะตำบลหนองปรงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะเรามีความเข้มแข็งเป็นหนึ่งในแปดของประเทศ ก็พัฒนา กรมพัฒนาของ มหาดไทยนะคะมีการประกวดนะจัดให้เรามีความเข้มแข็งมากคือเรายังมียึดยึด บรรพชนเป็นหลักไว้ที่อื่นเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยค่ะ ความคิดของชาว thai ทรงดำชายต้องสานกระเหล็บได้ถือว่าเป็นหัตถศิลป์ชั้นสูง
อันนี้คือกระเหล็บ
กระเหล็บ
ถ้าถ้า สานไม่ได้ก็คือ
ก็ยังไม่ควรออกเรือนแล้วสำหรับผู้หญิงนะคะโดยเฉพาะต้องทำผ้าเปียวได้เพื่อไปไหว้แม่สามี
อ๋อ อันนี้คือผ้าเปียว
ครับ ผ้าเปียวได้ถึงควรออกเรือนได้
ถ้าทำไม่ได้
ยังไม่มีสามีไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ผ้าเปียว thai ทรงดำเสน่ห์คือไม่รู้เริ่มต้นตรงไหนสิ้นสุดตรงไหนด้านนี้ก็สวยด้านนี้ก็สวยไม่มีของชาติพันธุ์ไหนที่มีเคล็ดลับอันนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
แล้วแล้วอย่างอย่างผู้หญิงที่ยังไม่มีสามีเราจะดูยังไง
อ๋อผู้หญิงไม่มีสามีก็ดูทรงผมที่เด็กนะคะหางผมก็จะสะบัดมาทางนี้เรียกว่าขอดกระต๊อก นะคะขอดกระต๊อกทุกคนอายุสิบหกค่ะ
อ๋อ อันนี้ทรงผมส่ ตรงนี้ก็คือ
ยังเป็นสาวยังมีสามีไม่ได้คุยกับหนุ่มสองต่อสองไม่ได้
ครับ แต่ถ้าถ้าทำผมทรงไหนถึงที่มีสามีแล้ว
ถ้า ถ้า ทรงดิฉันเนี่ยค่ะอ่าไม่เห็นหางผมนะคะ
อ๋อ
อบมาอยู่ข้างหลัง
อันนี้คือมีสามีแล้ว
อ่ามีสามีได้แล้วแต่ถ้าคุยค่ะค่ะ
อ่าอย่างด้านโน้นผมทรงโน้นไม่มีไม่มียังไม่มี
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าคุยกับหนุ่มได้สองต่อสองนี่หางผมจะมาอยู่ด้านหน้าค่ะ
อ๋อ
อ่าเนี่ย
อันนี้คือเป็นประเพณีของ
ค่ะชาวไทยทรงดำค่ะทรงผมจะบอก
อ๋อ ครับ
แม้กระทั่งใส่กำไลอย่างเนี้ยดิฉันเป็นแม่ไม้ก็ใส่กำไลข้างเดียวแล้วกำไลแบนถ้าเด็กสาวจะใช้กำไลกลมค่ะ
อ๋อ
กระดุมไทยทองดำนะคะต้องติดกระดุมให้เยอะให้ทีแล้วเวลาจะไปรำแคนเนี่ยคนมีภรรยาจะให้ภรรยาติดให้ถ้าไม่มีภรรยาพี่ป้าน้าอาหรือน้องลูกหลานจะมาช่วยติดถือว่าเป็นจุดโรแมนติกของชาติพันธุ์ค่ะ ผู้หญิงจะเลือกผู้ชายเป็นคู่เนี่ยแสดงว่าผู้ชายคนนี้มีความละเอียดอ่อนติดกระดุมหลายเม็ดแล้วติดกระดุมตรงรังดุมค่ะใครติดกระดุมไม่ตรงรังดุมก็เป็นที่รังเกียจค่ะ นี่ เสนเรือนนะคะ เออเป็นหัวใจของไทยทรงดำที่จะมีกตัญญูต่อบรรพชน ชนไทยทรงดำเนี่ยแบ่งเป็นสอง ชนชั้นชนชั้นกษัตริย์คือผู้เท้า หมอพิธีก็จะต้องใส่เสื้อแพรสีแดงแล้วก็ชนชั้นผู้น้อย ชนชั้นผู้เท้าเนี่ยจะเส้นด้วยควายฆ่าควายกับฆ่าหมู แต่ก็ปัจจุบันนี้มักจะ เสนด้วยการฆ่าหมูส่วนใหญ่แต่ฆ่าควายก็ยังมีและอันนี้คือส่งให้ผีเรือนนะส่งทั้งห่อเรียกว่าหอหลอของอยู่ในนี้ทั้งหมด จะมี หมูย่างผลหมากรากไม้อยู่ในนี้แล้วส่งออกไปนอกบ้าน แล้วมีคนเอากระบุงมารับนะคะรับแล้วไปแก้นอกบ้านของที่แก้แล้วนี่ห้ามเอาเข้ามาบ้านที่เสนอันนี้คือผู้เท้าแล้ว ทุกเสนผู้เท้าหรือผู้น้อยจะต้องดูไก่ซ่อง ดูว่าตีนเนี่ยมีมีมีหัวไก่มีปีกไก่มีขาไก่แล้วก็ตีนไก่นี่จะเป็นเชือกชี้วัดงานนี้ดีรู้ล่วงเพราะนิ้วมันโปร่งถ้านิ้วไปขยุ่มหน่อไม้ไว้อย่างนี้จะมีกินอีกนิ้วสอดอย่างนี้ก็ไม่ดี ผู้รู้ก็จะบอกนะคะอันนี้คือเครื่องบูชามดมนนะคะค่ะ สำหรับเสนผู้น้อยนะคะ อ่าหมอหมอหมอเสนก็จะต้องใส่เสื้อฮีแล้วถือพัดขนนกกก นกกกมันเป็นนกรักคู่และนกยูงเป็นลำแพนถึงความสวยงดงาม อย่างนี้แล้วอันนี้เป็นถ้วยที่จะคีบให้ผีเรือนกินนะคะอันนี้ถ้วยคาวอันนี้ถ้วยหวานและนี่เป็นสำรับอะไรอันนี้เป็นสำรับจริงมี ทุกอย่างเจ็ดอย่างนะคะตะเกียบเจ็ดคู่ นะคะแล้วก็มีผลหมากรากไม้มีมะไม้ใต้ดินมะไม้คือผลไม้ของใต้ดินก็คือเผือกมันขาดไม่ได้คือข้าวต้มนะคะอันนี้ก็คือ แล้วด้านล่างจะเป็นเป็นหมูค่ะเป็นหมูเนื้อหมูมีเจ็ดข้อเจ็ดเลี้ยวเจ็ดข้อก็คือข้อหมูทั้งเจ็ดข้อเลี้ยวก็คือซี่โครงหมู แล้วก็มี ตับไตอะไรเนี่ยจะต้องมาอยู่ตรงนี้ตับไตไก่เนี่ยต้องต้องคีบผีเรือน ผีเรือนนั่งกินให้สง่างามตอนคีบทิ้งนั่นน่ะผีเรือนกินแล้วบางคนเข้าใจว่าคีบทิ้งนะผีเรือนไปรอกินผิดทั้งประเทศนะคะอยากให้ ถูกต้อง
ประเพณีดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมเลยค่ะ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 
ค่ะป้าถนอมนะคะก็ได้บอกกับเราถึงวัฒนธรรมของชาวไทยทรงดำว่าเขามีการกราบไหว้บรรพบุรุษ สามถึงสี่ ปีต่อหนึ่งครั้ง แล้วก็การแต่งตัวของชายหญิงที่แต่งงานแล้วแล้วก็ไม่ได้แต่งนะคะก็ถือว่าแปลกมากค่ะ ในช่วงหน้านะคะเราจะมาฟังเสียงของผอ.วัฒนธรรมจังหวัด ถึงว่างานนี้มีอะไรบ้าง และเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะที่ท่านจะมาเชิญชวนให้ประชาชนมาเที่ยวในจังหวัดเพชรบุรี ต่อด้วยข่าวบริการของเราค่ะ ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนทุกท่านนะคะไปเที่ยวที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งช่วงหน้าพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทีมงานถ่ายทำที่จะมาถ่ายทำในกิจกรรมที่ชื่อว่าสีสันประเพณีเพชรบุรีนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรม ตั้งเป้าหมายไว้ว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจะก้าวข้ามจากกระทรวงภาคสังคมสู่กระทรวงภาคสังคมกึ่งเศรษฐกิจนะครับโดยการนำมิติทางด้าน ศิลปะและก็วัฒนธรรมสร้างคุณค่าทางสังคมและก็สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศนะครับ วิธีการและก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็คือว่าให้มีการรวบรวม ศิลปะวัฒนธรรม งานสกุลช่าง ชาติพันธุ์ต่างๆของจังหวัดเพชรบุรีมา สาธิตและก็มานำแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้รับชมไว้ในที่เดียวกันนะครับซึ่งงานในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับณ วัดพระนอนจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองอยู่นะครับแล้วก็เบื้องหลังของการจัดงาน ฉากหลังก็จะเป็น พระนครคีรีหรือเขาวังนะครับซึ่งในภาคกลางคืนเนี่ยพระนครคีรีหรือเขาวังเนี่ยก็จะประดับไฟบนภูเขาบนยอดเจดีย์ต่างๆก็จะมีความสวยงามนะครับขณะที่ในพื้นราบบริเวณการจัดงานเนี่ย นอกเหนือจากวัตถุประสงค์การรวบรวม ศิลปะงานสกุลช่างงานประเพณีวิถีชีวิตอาหารการกินของชาวจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับสิ่งที่มานำเสนอให้กับท่านผู้ชม ทั้ง ชาวจังหวัดเพชรบุรีและก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็คือประกอบด้วยกิจกรรมอยู่ห้ากิจกรรมหลักนะครับในกิจกรรมที่หนึ่งนะครับในส่วนที่หนึ่งซึ่งเป็นโซนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นโซนที่จัดแสดง สิบเอ็ด ประเพณีของจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งจังหวัดเพชรบุรีมีอยู่ทั้งหมดแปดอำเภอทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็ได้ทำการคัดเลือกประเพณีที่โดดเด่นของแต่ละอำเภอในรอบหนึ่งปีนะครับออกมาได้ทั้งหมดเป็นสิบเอ็ดประเพณีก็นำมาเสนอในลักษณะของนิทรรศการลักษณะของ สิ่งจำลองนะครับที่จะนำมาใช้หรือว่าใน บางอย่างก็ใช้ของจริงนะครับเช่นประเพณีการเทศมหาชาติประเพณีสลากพัดนะครับประเพณีการแข่งเรือนะครับประเพณีงัวเทียมเกวียนนะครับอันนี้เป็นต้นที่เป็นตัวอย่างของสิบเอ็ดประเพณีนะครับในโซนที่สองนะครับเราจัดแสดงในเรื่องของสิบสองสกุลช่างเป็นที่ทราบกันดีว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีต้นทุนทางศิลปะวัฒนธรรมก็คือในเรื่องของสกุลช่างเมืองเพชรนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างปูนปั้นช่างเขียนลายรดน้ำ ช่างแกะสลักไม้มู่ ช่างแกะสลักหยวกกล้วยนะครับ ช่างลงรักปิดทองต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะมานำเสนอในลักษณะของการสาธิตและก็การแสดงให้กับประชาชนได้รับชมแล้วก็ได้เห็นว่าช่างจริงๆเนี่ยเขาทำงานกันอย่างไรนะครับก็จะจัดเป็นบูธทั้งหมดสิบสองบูธให้ได้ รับชมกันในงานนี้นะครับในโซนที่สามก็จะเป็นเรื่องของเก้าชาติพันธุ์ ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ชาติพันธุ์ที่ประกอบด้วย thai ทรงดำ กะเหลี่ยงกะหล่าง thai พวนมอญนะครับแม้แต่ทั้งมอญก็ยังมีอยู่ในเพชรบุรีครับมุสลิมนะครับ thai เสื้อฉายจีนและก็ thai ในยุคปัจจุบันของเรานะครับก็จะได้นำเสนอวิถีชีวิตและก็นิทรรศการองค์ความรู้สาระต่างๆที่เกี่ยวกับแต่ละชาติพันธุ์นี่ก็คือส่วนประกอบหลักๆนะครับ ส่วนที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องของการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมหรือที่เราเรียกว่า โอท็อป ทางวัฒนธรรมนะครับอันนี้ก็นำของดีบ้านฉันจากแต่ละอำเภอทั้งแปดอำเภอออกมา ทำการจัดจำหน่ายให้กับประชาชนผู้สนใจมาร่วมชมงานนะครับ ในโซนที่ห้าก็เป็นเรื่องของอาหารการกิน ก็ได้คัดเลือกอาหารการกินนะครับ ที่อร่อยอร่อยของจังหวัดเพชรบุรีมาทั้งแปดอำเภอมาจัดจำหน่ายให้กับผู้มาร่วมรับชมงานได้ชมนะครับซึ่งงานในครั้งนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้สนใจทุกท่านเข้าชมได้ฟรีโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะครับในขณะที่ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเวทีกลางนะครับก็จัดให้มีการแสดง ศิลปะการแสดงประจำท้องถิ่น ศิลปะการแสดงพื้นบ้านของแต่ละอำเภอ มาให้กับผู้ชมได้รับชมตั้งแต่ หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับเป็นเวลาสามคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับโดยงานในครั้งนี้ในวันนี้ซึ่งเป็นพิธีเปิดได้รับเกียรติจาก นายมนเทียนทองนิดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดในเวลา หกโมงเย็นนะครับที่ วัดพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับพร้อมทั้งได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าประชาชนในจังหวัดเพชรบุรีจะมาเข้าร่วมรับชมงานครับ
ครับสำหรับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับจังหวัดเพชรบุรีโดย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกับ สภาวัฒนธรรม จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยเครือข่ายนะครับได้จัดให้มีงานสีสันประเพณีจังหวัดเพชรบุรีเกิดขึ้นนะครับ เหตุที่เราจัดงานนี้ก็เนื่องจากว่าในจังหวัดเพชรบุรีของเรานั้น มีกลุ่มชาติพันธุ์ถึงเก้ากลุ่มนะฮะแล้วก็มีประเพณีถึงสิบเอ็ดประเพณี แล้วก็มีช่างถึงสิบสองตระกูลช่างเพราะนั้นก็ เรามีความหลากหลายทางประเพณีทางวัฒนธรรมทางชาติพันธุ์ที่สามารถนำมาแสดงได้พร้อมๆกันนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าจะรักษาประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้ไว้ให้สืบต่อไปในอนาคตครับ
ในส่วนของจะเป็น thai พวนอะไร ตรงนี้เป็นวัฒนธรรมที่ท่านเห็นในวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็ดูแล้วก็ชื่นใจนะครับว่าเพชรบุรีของเรานั้นมีความหลากหลายเป็นอย่างยิ่งนะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มชาติพันธุ์นั้น เรามีตั้งแต่ thai พวน thai เวียง thai ทรงดำนะฮะมี thai รามัน นะฮะแล้วก็มีทางมุสลิมนะครับแล้วมีมอญแล้วก็มีชาวจีนมี thai พื้นบ้าน นะครับ เรียกว่า แล้วยังมีกะเหรี่ยงกะหล่างอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะมีความหลากหลายซึ่ง คนไทยเหล่านี้นะครับก็แยกกันอยู่ตามแต่ละอำเภอตั้งแต่ในอดีตมานะครับเขาก็จะมีการรักษา วัฒนธรรมประเพณีไว้ นะฮะตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเป็นต้นมานะครับมีการฟ้อนมีการ ทำอาหารรวมถึงประเพณีทางด้านทำบุญอะไรต่างๆครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ
อยากจะฝากเชิญชวนประชาชนในต่างจังหวัดนะฮะให้เข้ามาเที่ยวที่นี่ยังไงครับ
ครับ ครับเพชรบุรีนั้นเป็นจังหวัดที่ไม่ไกลมากนะครับจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลแล้วก็เป็นจังหวัดภาคกลางซึ่งแวดล้อมไปด้วยจังหวัดต่างๆนะครับแล้วก็เป็นประตูสู่ภาคใต้เพราะฉะนั้นในการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับทั้งทางรถยนต์ทางรถไฟ ก็เรียกว่าท่านท่านมาแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับเพชรบุรีมีของดีให้ท่านชมได้เยอะไม่ว่าจะเป็นประเพณีแล้วก็สกุลช่างนะฮะทั้งสิบสองสกุลช่างไม่ว่าจะเป็นช่างปูนปั้น ปั้นหัวโขนนะครับทำทองโบราณ ตอกตอกกระดาษช่างตอกหนัง แกะ แกะไม้ไม้แกะสลักนะครับแล้วก็ ประดับกระจกอะไรต่างๆนี่ลายรดน้ำมีหลากหลายมากครับช่างแทงหยวกซึ่งบางสกุลช่างเนี่ยเป็นถึงศิลปินแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้น ศิลปะวัฒนธรรมของเมืองเพชรนั้นมีคุณค่า คู่ควรสำหรับมาชมเป็นอย่างยิ่งครับ
ในโอกาส ปีใหม่นะครับ เชื่อว่ามีงานเทศกาลและความรื่นเริงอยู่หลายพื้นที่ แต่ว่าที่อำเภอพระประแดงโดยเฉพาะที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง มีงานใหญ่ นะครับ มีการเฉลิมฉลองปีใหม่ณที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง องค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดง งานนี้มี กิจกรรมหลากหลายนะครับโดยเฉพาะอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวงานเขาดาว นะเขาดาวที่นี่ ไม่แพ้ในกรุงเทพ นะฮะมาดูแสงสีเสียงมาดูพลุ นะฮะที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น แล้วก็อีกต่างๆทั้งหลายอีกมากมาย นอกจาก มาเที่ยวช่วงสงกรานต์ ปีใหม่นะครับ พระประแดงเองก็มีของดีๆอีกเยอะนะครับ วัดวาอารามสถานที่ท่องเที่ยวพื้นที่สีเขียวนะครับนอกจากนั้น พื้นที่ข้างเคียงอำเภอข้างเคียงก็มีพระสมุทรเจดีย์ แล้วก็ สถานที่ต่างๆเมืองโบราณนะ พี่น้องประชาชนมาจังหวัดเดียวที่เดียวก็สามารถเที่ยวได้ หลากหลายกิจกรรมนอกจาก เทศกาล ปีใหม่นะครับก็อย่าลืมปีใหม่ thai อีกรอบหนึ่งก็คือ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ที่พระประแดงนั้นเป็นเทศกาลหนึ่งในมหาสงกรานต์ทั่วประเทศนะครับถือว่ายิ่งใหญ่มากนะในงานในงานเทศกาลนั้นก็จะมีงาน แห่หงส์ธงตะขาบของพี่น้องชาวมอญ งานเล่นสบ้าตลอดเวลา เจ็ดแปด วันนะหรือถึงสิบวันนะในพื้นที่ในหมู่บ้านชุมชนต่างๆแล้วก็งานประกวดนางสงกรานต์นะครับ แล้วงาน แห่นางสงกรานต์เพื่อนำ นกปลาไปปล่อย ที่วัด หลวงพระอารามหลวงเรียกว่าวัดโปรดเกตเชษฐาราม ก็ในช่วงนั้นก็จะมีพี่น้องประชาชน มาเที่ยวสงกรานต์ ชมกระบวนแห่ชมต่างๆทั้งหลายและรวมทั้งการเล่นสงกรานต์สนุกสนานอย่างล้นหลาม
ค่ะท่านผอ.วัฒนธรรมนะคะและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็เดินเยี่ยมชมบรรยากาศของงานนะคะและวัฒนธรรมต่างๆก็น่าชื่นชมมากค่ะหากใครไม่ได้มาที่นี่นะคะก็คงจะไม่ทราบว่าที่นี่นั้นมีวัฒนธรรมของหลากหลายเชื้อชาติมากมายเลยค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ปุจฉาต่อครับ
วิสัชนา
สังขารกับเจตสิก ต่างกันไหมครับหลวงปู่
สังขารคือการปรุงแต่ง เจตสิกนี่มันเครื่องปรุงจิตเฉยๆสังขารมันคือการปรุงแต่งอารมณ์ปรุงแต่ง รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นองค์ประกอบของสังขาร รวมตัวกันแต่ไอ้เจตสิกมันเป็นเครื่องปรุงจิตเป็นอารมณ์แห่งจิตอย่างหนึ่ง มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
จบ
ครับ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
พูดถึงเรื่องของการแต่งทำนองบทสวดมนต์ บทสวดบารมีสามสิบทัศ ว่าจะต้องแต่งตามทำนองของหลวงปู่ สามารถแต่งทำนองใหม่ได้ไหม ให้เข้ากับบทสวดแต่ละคนแต่ละทำนองยกตัวอย่างมาว่า อิงทำนองดนตรีจีนอย่างเงี้ย สามารถแต่งใหม่ได้ไหม
ได้แล้วแต่ใครจะแต่งไม่ได้เสียหายอะไรเนี่ยบทสวดก็ไม่ใช่บทสวดของหลวงปู่ เป็นแต่เพียงว่าหลวงปู่มาใส่ทำนองเข้าเท่านั้นแหละ
ก็ทำได้
เป็นของเก่าดั้งเดิม จบ
ครับ
อ่ะพี่ครับไอไอแผ่นที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรา ได้ออกอากาศไปรู้สึกมีคนชอบมากนี่ขั้นตอนเนี่ยวิธีการกระทำอ่าทำเนี่ยมันมันเป็นยังไงฮะขั้นตอนแรกเลย
<chuckles> ค่ะขั้นตอนแรกก็หาแบบมาค่ะ แล้วก็มาเขียนลวดลายก๊อบลงนี่ ก๊อบลงแผ่น แผ่นใส แผ่นกระดาษไขค่ะ
อืมอันนี้คือเป็นเราวาดเอง
ก็จัดองค์ประกอบอะไรเองค่ะ
ฮะ
แล้วพอทำเสร็จจากขั้น
อันนี้เราวาดเองเลยใช่ไหม
ค่ะ วาดเองค่ะ
อ๋อเราวาดเองเลย
อือฮึ
สวยมาก ฮะเสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วทำยังไงต่อ
ค่ะพอเสร็จจากขั้นตอนนี้ก็ไปถ่ายเอกสารมาก๊อบลงแผ่น แผ่นดิบ
ฮะ
ที่ว่าเผาไว้แล้วค่ะ
เราเอาตัวนี้ไปถ่ายเอกสาร
ใช่ค่ะ
ถ่ายมาปุ๊บแล้วเราก็เอามา
เอามา ก๊อบปี้ลงนี่ ลงแผ่น
อ๋อ มาก๊อปปี้ลงแผ่น
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มาร่างอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเส้นมันจะไม่ชัด
ก็คือเราต้องมาเขียนเส้นให้มันก๊อปปี้ลงไป
ค่ะ
ให้มันเป็นลวดลายแบบนี้
ค่ะ แล้ว
เฉพาะขั้นตอนนี้กี่วันแล้วเนี่ย
<chuckles> ก็หลายวันอยู่ค่ะสามสี่
อันนี้และขั้นตอน
วัน
ฮะกว่าจะเสร็จแผ่นหนึ่งกว่าจะได้ลวดลายออกมาขนาดนี้
ก็ประมาณ ถ้า อ๋อ ให้ได้เฉพาะร่างใช่ไหมคะ
อ่าร่างเป็นแบบนี้
สัก สาม สามสี่ วันน่ะค่ะ
โอ้สามสี่วันแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาลงสี
แล้วก็มาลงสี
ลงสีนี่
ค่ะ ลง ลงสีประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ตัดเส้นอีกรวมก็น่าจะสักประมาณ
อาทิตย์หนึ่ง
สอง อาทิตย์อะค่ะ
เบ็ดเสร็จแล้วแผ่นหนึ่งสองอาทิตย์
ค่ะ <chuckles>
กว่าจะเสร็จออกมาได้
ค่ะ
ตอนนี้แต่ละแผ่นเนี่ยอ่ามันเหมือนกันหมดไหมหรือว่า หนึ่งแผ่นหนึ่งรูปแบบ
อ๋อไม่ อืม มี มีองค์อะค่ะ องค์อะ องค์ องค์ตัวเนี้ยจะไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อองค์จะไม่เหมือนกัน
แต่ว่าลวดลายอะไรจะคล้าย ๆ กันเพราะว่าเป็นชุดเดียวกันค่ะ
คล้ายๆกัน อ๋อ
เอาไปติดบานประตูชุดเดียวกัน
ครับ อันนี้หาซื้อท้องตลาดไม่ได้แน่ๆก็คือชิ้นเดียวในโลก
อ ไม่มีค่ะ <chuckles> แผ่นค่ะแผ่นต่อแผ่นค่ะ
ในโลกนี้มีหนึ่งแผ่นเลย
<chuckles> แผ่นเดียวค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
ค่ะศิลปวัฒนธรรมของหลากหลายเชื้อชาตินะคะรวมไปถึงฝีมือของช่างสิบหมู่ในจังหวัดเพชรบุรีเราดูแล้วก็น่าทึ่งมากนะคะและทางรายการก็ได้มาสัมผัสที่นี่เหมือนกับได้มาเที่ยวในหลายๆจังหวัดเลยแหละค่ะและในตอนหน้านะคะคุณผู้ชมรายการของเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเขาวังซึ่งเป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นบนภูเขานะคะมีความงดงามมากๆค่ะเราก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในตอนหน้านะคะวันนี้ค่ะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความนะคะสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่า มีเรื่องราวดีๆนะคะที่อยากจะให้รายการของเรานำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมนะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเข้ามาได้ที่อีเมล หรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ